สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP กับดาวโจนส์เช้านะคะ 14 กับ 15 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ VIP ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 70 71 73 74 76 79 นะ จับคู่ก็ 4774 4994 6776 6996 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ 3 ตัวก็ 470 467 791 793 หรือจะ479 ก็ได้เนาะ 867 ต่อไปเป็นดาวโจนส์ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 7 กับ 0 60 61 63 67 68 69 90 91 93 94 96 97 693 791 695 790 798 860 ก็ได้เด้อ 260 860 460 ถ้าจะซื้อ 791 793 795 เนาะ ถ้าจะเล่นเลขคี่นะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ 679 มาเหมือนกันต่างกัน 4 กับ 0 เนาะ ก็ 460 เนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ